ชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช 2565 วันนี้เวลา 19:16 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงบริเวณด้านหน้าพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช 2565 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนทองเทียนเงินและธูปที่โต๊ะเครื่องสังเวยแล้วทรงจุดธูปหางแล้วทรงปักที่เครื่องสังเวย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงจุดธูปหางแล้วทรงปักที่เครื่องสังเวย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงกราบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงกราบสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง พิธีสังเวยพระป้ายคือการถวายอาหารไหว้บรรพบุรุษตามธรรมเนียมจีนเริ่มตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเดิมประกอบพระราชพิธีสังเวยพระป้ายณพระที่นั่งเวหาสจำรูญพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันไหว้ของจีนส่วนวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่จีนจะมีการสังเวยพระป้ายที่พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระป้ายหรือที่ชาวจีนเรียกว่าเกสินหมายถึงป้ายชื่อของบรรพบุรุษบุพการีที่ตั้งไว้สำหรับบูชาประจำบ้านซึ่งพระป้ายที่พระที่นั่งอัมพรสถานมีลักษณะเป็นเทวรูปหล่อทรงเครื่องกษัตริยาธิราชพระหัตถ์ขวาทรงพระแสงขรรค์พระหัตถ์ซ้ายจีบเสมอพระอุระเหมือนกับพระสยามเทวาธิราชแต่พระพักตร์มีลักษณะคล้ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ประดิษฐานในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีนทำด้วยไม้จันทร์จำหลักลงรักปิดทองจารึกพระปรมาภิไธยเป็นอักษรจีนที่ด้านหลังซุ้มเรือนแก้วมีฉัตรทอง5ชั้น2ข้าง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดกาฬสินธุ์
วันนี้เวลา 10:29 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปีการศึกษา 2561 ถึง 2562 ปีนี้สภามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพืชศาสตร์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาโดยเฉพาะการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชและทรัพยากรของประเทศจนก่อเกิดเป็นโครงการในพระราชดำริหลายโครงการเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะเทคโนโลยีการเกษตรคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะศิลปศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษารวมทั้งสิ้น 1,382 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้วย่อมจะต้องออกไปดำเนินชีวิตในสังคมการที่จะดำรงตนอยู่ในสังคมนั้นสำคัญที่สุดคือจะต้องทำงานเลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัวได้และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างตนกับชุมชนได้ ต่อไปภายหน้าไม่ว่าบัณฑิตจะได้ทำงานใดและอยู่อาศัยณที่ใดก็ตามจึงต้องตั้งใจประกอบอาชีพการงานด้วยความอดทนภาคเพียรโดยเต็มกำลังความรู้ความสามารถพร้อมทั้งประพฤติตนเป็นพลเมืองที่ดีมีน้ำใจไมตรีต่อผู้อื่นและช่วยเหลือสนับสนุนกิจการต่างๆเพื่อประโยชน์ของชุมชนด้วยความเต็มใจยินดีถ้าทำได้แต่ละคนก็จะสามารถสร้างตัวสร้างฐานะและดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมั่นคงผาสุก ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรได้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าไปส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยเป็นสากลอาทิผ้ามัดหมี่ภูไทยผ้าสิ้นแพรวาผ้าคลุมไหล่จากกลุ่มอาชีพสตรีทอผ้าไหมแพรวาบ้านโพนผ้าห่มผ้าขาวม้าตุ๊กตาไดโนเสาร์กลุ่มทอผ้ามัดหมี่และหมอนขิดบ้านด่านเหนือ ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนำไปจำหน่ายที่ร้านภูฟ้า เวลา 13:37 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนคำม่วงอำเภอคำม่วงทรงกดปุ่มเปิดแพรคลุมป้ายอาคารสิริสินธุศาสตร์เป็นอาคารเรียนขนาด 4 ชั้น 24 ห้องเรียนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2562 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญพระฉายาลักษณ์ประดับอาคารและเชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับป้ายชื่ออาคารโรงเรียนคำม่วงเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2518 เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 1,284 คน และครู 84 คน มีพระเทพยานวิสิทธิ์วัดปทุมวนารามและพระอาจารย์ประสิทธิ์ประสิทธิโกวัดผาสุกประสิทธิการามใบบุญเป็นที่ปรึกษาและเป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นโรงเรียนตามมาตรฐานสากลได้รับรางวัลสำคัญต่างๆอาทิ รางวัลนักเรียนพระราชทานระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลเหรียญทองวงโยธวาทิตนานาชาติ Thailand World Music Championship จากสมาคมวงโยธวาทิตและรางวัลชนะเลิศระดับชาติการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เวลา 14:47 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนพระเทพญาณวิสิทธิ์อุดมวิทย์ตำบลนิคมห้วยพึ่งอำเภอห้วยพึ่งทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริโรงเรียนแห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อปี 2535 เดิมเป็นสาขาของโรงเรียนห้วยพึ่งพิทยาต่อมาประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนเอกเทศชื่อโรงเรียนนิคมหนองแก้วยานเวทีและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนพระเทพญาณวิสิทธิ์อุดมวิทย์ในปี 2560 มีพระเทพญาณวิสิทธิ์ชัยทวี คุตตจิตโตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามเป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปัจจุบันมีนักเรียน 234 คนครูและบุคลากรทางการศึกษา 20 คนด้านการเรียนการสอนนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นทั้งวิชาภาษาไทยวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม มีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเข้ามาเป็นเครือข่ายวิชาการช่วยดูแลสนับสนุนด้านวิชาการและร่วมพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนสนับสนุนอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอนรวมทั้งพัฒนาครูส่งผลให้การเรียนการสอนของโรงเรียนดีขึ้น โอกาสนี้ทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนได้แก่โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันใช้พื้นที่3ไร่ส่งเสริมให้นักเรียนเลี้ยงไก่ไข่และปลาปลูกพืชผักในพื้นที่ร่มและกลางแจ้งเพื่อนำผลผลิตไปประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันและให้เด็กได้เรียนรู้อาชีพการเกษตรแบบครบวงจรตั้งแต่การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและการนำผลผลิตที่ได้ไปใช้ประโยชน์ ในการนี้ทรงเปิดแพรคลุมป้ายโครงการจัดหาน้ำสนับสนุนโรงเรียนพระเทพญาณวิสิทธิ์อุดมวิทย์สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสนองพระราชดำริจัดทำโครงการนี้ ปี 2564 ได้ปรับปรุงลาดคันดินพร้อมปูแผ่นผ้าห่มคลุมดินทั้งสองสระเพื่อป้องกันการกัดเซาะของคันดินในช่วงฤดูฝนปรับปรุงลาดคันดินถมบดอัดแน่นพร้อมก่อสร้างถนนและติดตั้งรั้วตลอดแนวถนนรอบสระซึ่งโครงการจัดหาน้ำสนับสนุนโรงเรียนพระเทพญาณวิสิทธิ์อุดมวิทย์นี้ได้สร้างประโยชน์เพิ่มปริมาณน้ำดิบในการผลิตประปาในโรงเรียนเป็นแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคของโรงเรียนราษฎรและหมู่บ้านข้างเคียงในพื้นที่ก็ได้รับประโยชน์จากโครงการเช่นกัน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำริเพิ่มเติมให้กรมชลประทานและสำนักงานกปร.ร่วมกันจัดหาระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมติดตั้งเสาไฟฟ้าระบบพลังงานแสงอาทิตย์รอบบริเวณสระเก็บน้ำตามความเหมาะสมและระบบกรองน้ำดื่มสะอาดให้แก่โรงเรียนพระเทพญาณวิสิทธิ์อุดมวิทย์ จากนั้นพระเทพญาณวิสิทธิ์นำผู้แทนครูนักเรียนโรงเรียนท่านผู้หญิงจันทิมาพึ่งบารมีจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์บวรศิลป์ชาวชื่นประธานกรรมการมูลนิธิตะวันฉายเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการรักษานักเรียนโรงเรียนท่านผู้หญิงจันทิมาพึ่งบารมีที่มีความพิการปากแหว่งเพดานโหว่จำนวน2คนได้รับการผ่าตัดแล้ว1คน โอกาสนี้มีพระราชดำริให้ช่วยดูแลรักษาเด็กให้ดีขึ้นรวมถึงการสร้างความมั่นใจให้เด็กสามารถอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้ด้วย ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานนักเรียนอาทิผลงานวิชาการได้แก่ระบบบริหารจัดการน้ำด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำกิจกรรมต่างๆเช่นการปลูกต้นไม้การใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้การบูรณาการน้ำสู่อาชีพเพื่อให้นักเรียนเรียนรู้การบูรณาการน้ำสู่อาชีพผ่านกิจกรรมต่างๆเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แสดงผลงานนักเรียนอาทิแกะสลักสบู่งานร้อยมาลัยงานใบตองงานพวงกุญแจจากวัสดุเหลือใช้การทำเสื้อปักมือลายภูไทยและทำทุงอีสานซึ่งปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาสอนนักเรียน สำหรับทุงอีสานใช้ประดับเมื่อมีงานบุญและเพื่อเป็นสิริมงคล ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี4ตำบลที่นำสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปของแต่ละตำบลมาจัดแสดงได้แก่ตำบลคำบง ตำบลนิคมห้วยพึ่ง ตำบลไค้นุ่น และตำบลหนองอีบุตร ส่วนใหญ่เป็นผ้าฝ้าย ผ้าไหมแพรวา ผ้ามัดหมี่ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผ้า เช่นกระเป๋าถือ ผ้าห่ม ผ้าสบาย สินค้าทางการเกษตรต่างๆ จำหน่ายภายในชุมชนและขายออนไลน์ มีรายได้เฉลี่ย 8,000 ถึง 15,000 บาทต่อเดือน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์ทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2565 ณ วังเทเวศ วันนี้เวลา 16:03 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทัศนารีนาถณวังเทเวศ ทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2565 ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนที่หอพระพร้อมกับทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนที่หอพระบ้านหม่อมหลวงสราลีกิติยากร แล้วเสด็จไปยังศาลพระภูมิทรงผูกผ้าสีชมพูทรงคล้องพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะทรงคม แล้วทรงเผากระดาษเงินกระดาษทองทรงจุดประทัด จากนั้นเสด็จไปยังโต๊ะเครื่องสังเวยหน้าพระตำหนักทรงวางพวงมาลัยทรงจุดเทียนแดงและทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องสังเวยทรงกราบและทรงเผากระดาษเงินกระดาษทองและทรงจุดประทัด วันตรุษจีนถือเป็นวันสำคัญของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีนมีการประกอบพิธีตามประเพณีเพื่อสักการะเทพเจ้าและอุทิศแด่บรรพบุรุษเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดจนขอพรให้พืชผลทางการเกษตรงอกงามอุดมสมบูรณ์ค้าขายรุ่งเรืองมีกินมีใช้ตลอดทั้งปี มีการถือปฏิบัติ3วันคือวันจ่ายหรือก่อนวันสิ้นปีนิยมซื้ออาหารคาวหวานขนมมงคลผลไม้และเครื่องเซ่นไหว้ซึ่งล้วนมีความหมายเป็นสิริมงคลต่อชีวิตวันไหว้หรือวันสิ้นปีมีการไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษเพื่อแสดงความกตัญญูตามคติจีนและวันขึ้นปีใหม่หรือวันเที่ยวที่นิยมปฏิบัติแต่สิ่งดีงามเพื่อความเป็นสิริมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์ไปในการสังเวยพระป้ายณพระราชวังบางปะอิน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชวังบางปะอินอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนเป็นพระป้ายพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระนามาภิไธยกรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสร้างถวาย และพระป้ายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถจารึกเป็นภาษาจีนบนแผ่นไม้จันทร์ปิดทองขอบไม้จันทร์จำหลักลายจีน พระราชพิธีสังเวยพระป้ายเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 พระป้ายคือป้ายชื่อของบรรพบุรุษบุพการีที่ตั้งไว้สำหรับบูชาประจำบ้านการบูชาเส้นสวงแสดงว่าเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษจะส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้ปฏิบัติ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดแพร่ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอ2จังหวัดแพร่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรโปรดให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดแพร่จำนวน 100 รายเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น มีนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และผู้แทนรับมอบสิ่งของพระราชทาน นอกจากนี้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้มอบสิ่งของช่วยเหลืออีก 200 ชุดด้วย จังหวัดแพร่มีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรขึ้นทะเบียนไว้ 1,340 รายรวมสุกรในพื้นที่ 42,409 ตัว ในปี 2564 มีเกษตรกรได้รับผลกระทบ 291 รายทำลายสุกรจำนวน 5,586 ตัว สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแพร่ได้ติดตามเฝ้าระวังโรคอย่างเข้มงวดรวมทั้งสามารถควบคุมโรคสุกรได้และอยู่ในสภาวะปกติแล้ว เกษตรกรชาวจังหวัดแพร่ต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาในครั้งนี้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ